การดื่มแอลกอฮอล์บ่อยๆ หรือเยอะๆเนี่ยนะครับส่งผลต่อสุขภาพและการลดน้ำหนักแน่ๆ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูดีกว่าว่าเราจะมีวิธีการในการปรับปรุงนิสัยการดื่มแอลกอฮอล์ยังไง ผมเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหามากนะครับแต่ก่อนเพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินเบียร์มาก แล้วก็กินเยอะกินแทบทุกวันเลย เชื่อว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้น้ำหนักขึ้นไปแตะถึง 95 กิโลได้ แต่ทุกวันนี้เนี่ยลดมาเหลือ 70 ต้นๆ ลดไป 20 กว่าโลเนี่ยนะครับก็ยังคงกินเบียร์อยู่นะ แต่ว่าไม่ได้กินเยอะเหมือนแต่ก่อนละ เรารู้จังหวะและรู้แบบวิธีการในการกินนะครับ เดี๋ยวมาแชร์ให้ฟังว่าทำยังไง รวมถึงเอาบทความจาก US News มาแปลให้ฟังด้วยนะครับ เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่เรียกว่าระดับโลกเลยทีเดียวนะครับ ยิ่งในช่วงโควิด -19 เนี่ยนะครับ มีการทำการสำรวจมาทั่วโลกนะครับ พบว่าคนเนี่ยดื่มแอลกอฮอล์เยอะขึ้น คือพอเราไม่ได้ออกไปไหนเนี่ยเรา work from home เราอยู่ที่บ้านเยอะขึ้นใช่ไหมครับ คนมักจะจบวันด้วยการดื่มแอลกอฮอล์ครับ ขอสักแก้วหนึ่ง แล้วประเด็นคือมันแก้วหนึ่งเนี่ยมันไม่ค่อยอยู่ บางทีมันก็มีแก้ว 2 แก้ว 3 แก้ว 4 ตามมาได้ง่าย ๆ เลย แล้วพอทำแบบนี้บ่อยๆ มันก็กลายเป็นนิสัยที่คนติดมาช่วงนี้กันเยอะนะครับ ซึ่งมันส่งผลเสียต่อสุขภาพ แล้วก็การควบคุมน้ำหนักด้วย มันทำให้ปีนี้ครับโครงการ Dry January เนี่ยดังมากๆ จากการสำรวจนะครับพบว่าคนอเมริกัน 15%เลยนะ เข้าร่วมโครงการ Dry January ในปีนี้นะครับ โครงการ Dry January เนี่ยนะครับมันเป็นโครงการที่เริ่มขึ้นใน UK มาเป็น 10 ปีแล้วนะครับ เขาจัดขึ้นเพื่อรณรงค์ให้คนไม่กินแอลกอฮอล์เลยตลอดเดือนมกราคม แล้วเขาก็คาดหวังกันว่าหลังจากจบ 1 เดือนนี้ไปเนี่ยคนก็น่าจะมีนิสัยการกินแอลกอฮอล์ที่ดีขึ้น ซึ่งมันก็ได้ผลมากแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยกระจายไปฮิตมากทั่วโลกเลยนะครับ ถ้าผมเปรียบเทียบเป็นเมืองไทยนะก็อาจจะเหมือนพวกงดเหล้าเข้าพรรษาป่ะเรื่องแรกนะครับเราต้องมาดูก่อนว่าเราไม่กินแอลกอฮอล์เนี่ยมันได้ประโยชน์อะไรบ้าง ผมยกจากผลสำรวจในโครงการ Dry January ให้ฟังเลยนะครับ เขาทำเมื่อปี 2018 นะ สิ่งที่เห็นผลสิ่งที่ได้ประโยชน์ชัดๆเลยเนี่ยมี 3 เรื่องหลักๆ เรื่องแรกก็คือเขารู้สึกได้ด้วยตัวเองเลยว่า 1 ครับ การนอนหลับดีขึ้น คือคนส่วนใหญ่ที่กินแอลกอฮอล์เป็นประจำจะนอนหลับไม่ค่อยดี นอนหลับไม่ค่อยสนิทนะครับ หรือบางครั้งนี่มีความเครียดมีความวิตกกังวล แล้วไปกินเหล้ากินแอลกอฮอล์เพราะคิดว่ามันทำให้นอนหลับสบาย โอเค มันทำให้เราแบบไม่ต้องคิดอะไรในตอนที่เราเมาอ่ะ มันก็อาจจะเมาหลับไปจริง แต่มันเป็นการหลับแบบไม่มีคุณภาพ คุณตื่นมาก็มักจะยังเพลียยังเหนื่อยเหมือนเดิม ร่างกายไม่ได้ซ่อมแซมไม่ได้ฟื้นฟูเลย แล้วตัวแอลกอฮอล์เนี่ยมันขับน้ำอยู่แล้วอ่ะ มันเป็นตัวขับน้ำออกจากร่างกายอ่ะ เรากินแอลกอฮอล์เป็นน้ำไป แล้วฤทธิ์แอลกอฮอล์มันยังขับน้ำอีกเนี่ย มันจะทำให้เราปวดปัสสาวะตอนกลางคืนบ่อย แล้วเราก็ต้องตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำใช่ไหมครับ มันก็ทำให้การหลับเนี่ยมันไม่ได้ต่อเนื่อง แล้วก็คุณภาพการนอนจะไม่ดีเลย ซึ่งมันก็จะส่งผลให้ประสิทธิภาพในการทำงานดีขึ้น เพราะเราได้พักผ่อนเพียงพอ อารมณ์ก็จะดีขึ้นด้วย การควบคุมความหิวก็ดีขึ้นตามไปด้วย มันก็เชื่อมโยงกันหมด ถัดมาก็คือทุกคนจะเห็นได้ชัดเลยว่าผิวพรรณตัวเองอ่ะดีขึ้นครับ ลื่นขึ้นสว่างขึ้นนะครับ อย่างที่บอกแอลกอฮอล์มันขับน้ำมันก็มีผลทำให้ผิวแห้งด้วย พอเราเลี่ยงได้มันก็ทำให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้นทุกอย่างก็ดีขึ้น ประโยชน์ข้อที่ 2 ที่เราได้นะครับอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เรารู้สึกได้ครับ แต่มันเป็นภายในที่มันดีขึ้นแน่ๆนะครับ ที่เขาสรุปมานะครับก็มีความดันลดลง คอเลสเตอรอลลดลง ความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานก็ลดลง เรียกว่าดีต่อสุขภาพโดยรวมเลย แล้วค่อนข้างชัวร์เลยว่าน้ำหนักก็จะต้องลดลงด้วย ถ้านิสัยการกินอย่างอื่นนะเราเหมือนเดิมแล้วเราลดแอลกอฮอล์ลงได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็เป็นแป้งมันก็เป็นน้ำตาลรูปแบบหนึ่งซึ่งมันก็ให้พลังงานให้แคลอรี่ที่ค่อนข้างเยอะเลย แต่ที่หนักกว่าแคลอรี่เยอะคือมันดันไม่มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์เลยเพราะถ้าเราลดลงได้ยังไงมันดีต่อการลดน้ำหนักแน่ๆนะครับ อย่างตัวผมเนี่ยช่วงแรกที่ลดน้ำหนักลงได้เนี่ย 95 กิโลลงมาเหลือ 85 เนี่ยนะครับ ลดไปประมาณ 10 กิโลภายในช่วง 3 เดือนแรกเนี่ยนะครับ แทบไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ออกกำลังกายเลย ปรับอาหารการกินก็นิดหน่อยเอง แต่ที่เห็นชัดเจนเลยคือกินแอลกอฮอล์น้อยลงมากๆ มันก็ส่งผลต่อการลดน้ำหนักในช่วงต้นแบบเยอะมากๆนะครับ และประโยชน์ข้อสุดท้ายนะครับ long term change เขาบอกว่าคนที่เข้าโครงการ Dry January เนี่ยมีโอกาสที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมการกินแอลกอฮอล์ในระยะยาวได้ดีขึ้นชัดเจน ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคให้ฟังด้วยนะ เขาสรุปเทคนิคมาให้ แต่อย่างหนึ่งที่คุณจะเห็นได้ชัดเจนก่อนเลยก็คือ ถ้าคุณงดการกินแอลกอฮอล์ไปประมาณเดือนหนึ่งอ่ะคุณจะคอแข็งน้อยลง อันนี้พูดให้เข้าใจง่ายเลย มันก็เหมือนกับเป็นการลดปริมาณการกินไปในตัว ทีนี้เข้าสู่ 7 เทคนิคนะครับสำหรับคนที่ต้องการปรับนิสัยการกินให้ดีขึ้น กินแอลกอฮอล์ให้น้อยลง หรืออาจจะเลิกไปเลยนะ เทคนิคที่1นะครับให้ถามตัวเองว่าทำไมเราต้องกินแอลกอฮอล์ทุกวัน หรือทำไมต้องกินบ่อยๆ คือต้องถามไปถึงต้นตออ่ะโอเค บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยด้วยหน้าที่การงานต้องเข้าสังคมต้องไปกินกับเพื่อนฝูงอ่ะสมมุติมันเป็นอย่างนั้นจริง เราจะได้รู้ต้นเหตุมันแล้วเราจะได้หาวิธีแก้ปัญหาที่ต้นเหตุอ่ะแต่ผมถามตัวเองทำไมต้องกิน ผมเนี่ยไม่มีเหตุผลอื่นเลยนะครับ นอกจากอยากปัญหาคือพอมันอยากเสร็จปุ๊บมันยังไม่ทันคิดอะไรก็อยากก็ซื้อ แล้วมันซื้อมาแล้วมันก็ต้องกิน แต่พอเรารู้อย่างนี้เสร็จปุ๊บทุกครั้งที่ผมกำลังจะเข้าไปซื้อทุกครั้งที่ผมอยากกิน ผมก็ถามตัวเองว่าเฮ้ยวันนี้จะกินเนื่องในโอกาสอะไรวะเราจะกินเพื่ออะไรวะกินเพื่ออยากอย่างเดียวเลย คือไม่ได้มีเหตุผลอื่นเลย งั้นไม่ดีกว่าวะคืออย่างน้อยมันได้ยับยั้งชั่งใจตัวเองก่อนไม่ได้ถามตัวเองก่อนว่าเราจะกินแอลกอฮอล์ทำไม ข้อ2ครับให้ลองระลึกถึงผลลัพธ์ที่เราได้ที่มันเป็นผลลัพธ์ดีๆในช่วงที่เราไม่กินแอลกอฮอล์1เดือนนั้นอ่ะไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณที่ดีขึ้นเฮ้ยตื่นเช้าขึ้นตื่นมาแล้วสดใสทำงานมีประสิทธิภาพไม่เหนื่อยไม่เพลีย หรืออาจจะเป็นการค้นพบว่าที่เราเคยเครียดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยกินเหล้าแล้วมันไม่ต้องคิดมากมันหายเครียดเนี่ยจริงๆเราอาจจะ happy ได้ถึงแม้เราจะไม่กินแอลกอฮอล์พอคิดถึงสิ่งดีๆที่เราได้จากการช่วงที่เราไม่กินแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็ทำให้เราอยากจะ continue อยากจะทำให้มันต่อเนื่องได้นะครับทีนี้การมองพวกนี้มันไม่ได้มองแค่เรื่องของลดน้ำหนักเรื่องของสุขภาพอย่างเดียวแต่เขาให้มองถึงมุมที่ว่าคุณลองคิดดูนะ คุณเสียเวลาเยอะมากกับแอลกอฮอล์นะครับวันหนึ่งเรามีเวลา24ชั่วโมงนะคุณกินแอลกอฮอล์ไปเนี่ยชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วหลังจากกินก็เมาๆเนี่ยทำงานอย่างอื่นก็ไม่ได้นอนไปก็เพลียตื่นมาก็ไม่สดชื่นเท่ากับว่าวันหนึ่งเสียเวลาไปกับการกินและการฟื้นตัวจากแอลกอฮอล์เนี่ยเยอะมากและรวมถึงเรื่องเงินด้วยที่เราต้องจ่ายไปเนี่ยแต่ละเดือนก็ไม่ใช่น้อยๆเลยข้อ3นะครับเขาใช้คำว่าสร้างนิสัยทางเลือกครับ อย่างที่บอกครับบางทีเราติดนิสัยว่าเฮ้ยทำงานมาเหนื่อยๆทั้งวันตกเย็นละให้รางวัลตัวเองสักแก้วนึงสักป๋องนึงนะครับเขาบอกให้เราลองเปลี่ยนนิสัยโดยการสร้างทางเลือกให้ตัวเองถ้าตามบทความเขานะเขาก็แนะนำว่าเฮ้ยลองเปลี่ยนจากกินเบียร์ไปทำอย่างอื่นดูเช่นทำงานบ้าน <laughs> ไปเดินเล่นรอบๆบ้านไปคุยกับเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปออกกำลังกายนะครับหาสิ่งที่มันแปลกใหม่เป็นนิสัยใหม่ๆที่เราจะสร้างติดตัวขึ้นมาถ้าอย่างผมเองเนี่ยผมคงไม่ใช่แบบเฮ้ยเปลี่ยนจากกินเบียร์ไปออกกำลังกายคืออันนั้นถ้าทำได้มันก็สุดยอดอยู่แล้วถูกป่ะแต่สมมติมันทำไม่ได้จริงๆเนี่ยแทนที่เราจะพักผ่อนด้วยการกินเบียร์ผมก็อาจจะเปลี่ยนเป็น ดูซีรีส์แทนหรือทำอย่างอื่นแทนนะมันก็ยังโอเคกว่านะครับข้อ4ครับสมมุติเฮ้ยเปลี่ยนไม่ได้จริงๆหรือบางวันอยากกินแอลกอฮอล์จริงๆเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นเครื่องดื่ม non แอลกอฮอล์ครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็มีเบียร์สมมุติถ้าเป็นเบียร์นะครับก็มีหลายยี่ห้อละแต่ผมรู้สึกว่าการกินแบบนั้นนะครับมันเหมือนกับการกินสารให้ความหวานแทนน้ำตาลอะตัวมันเองไม่ได้มีปัญหานะแต่มันจะทำให้เราอยากกินน้ำตาลเพิ่มขึ้นไอ้นี่เหมือนกันเลยตัวมันไม่มีแอลกอฮอล์จริงๆแต่มันก็ยังคงมีแคลอรี่อยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วมันจะทำให้เราอยากกินเบียร์จริงๆอยากกินแอลกอฮอล์ขึ้นมาอีกเหมือนเดิมอ่ะข้อ5ครับเขาแนะนำให้ลองหาทางเลือกอื่นในการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนความหมายคือทุกวันนี้นะครับด้วยวัฒนธรรมเนี่ยเวลาเรานัดเจอเพื่อนนัดเจอใครก็ตามเนี่ยเรามักนัดไปร้านอาหารแล้วบางทีก็จะมีปาร์ตี้ก็จะมีการสั่งแอลกอฮอล์มาด้วยไปร้านอาหารก็ต้องเป็นร้านอาหารที่มีแอลกอฮอล์นะครับเขาก็แนะนำว่าบางทีการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนแบบนี้แน่นอนมันยังจำเป็นมันยังต้องพบเจอกันอยู่แต่เราลองเปลี่ยนวัฒนธรรมหน่อยจากที่ต้องไปร้านเหล้าไปบาร์ไปผับก็อาจจะเปลี่ยนไปร้านอาหารที่ไม่เน้นแอลกอฮอล์เน้นอาหารอร่อยหรืออาจจะเป็นกิจกรรมอย่างอื่นไปเลยเช่นไปคาเฟ่ไปกินขนมไปออกกำลังกายด้วยกันหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับข้อ6นะครับให้มีการวางแผนล่วงหน้าซึ่งผมโคตรชอบข้อนี้เลยนะวางแผนในการกินแอลกอฮอล์คือเราจะได้ไม่กินบ่อยเกินไปแต่ประเด็นสำคัญของข้อนี้นะครับเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เวลาวางแผนเนี่ยชอบวางแผนว่าไงรู้ป่ะจากเคยกินทุกวันใช่ไหมครับก็เปลี่ยนเป็นเฮ้ยฉันจะกินสัปดาห์ละ3วันพอศุกร์เสาร์อาทิตย์คุณวางแผนอย่างเงี้ยมองในอีกมุมนึงอ่ะมันก็เหมือนกับวางแผนบังคับให้ตัวเองกินแอลกอฮอล์ทุกสัปดาห์นะสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งด้วยคำถามเหมือนเดิมเลยครับทำไมเราต้องกินแอลกอฮอล์ทุกสัปดาห์เพราะเขาแนะนำครับว่าวิธีวางแผนเนี่ยควรจะเป็นอะไรที่มันไม่ใช่ routine อ่ะฉันจะกินทุกวันศุกร์มันก็เหมือนกับวางแผนว่ายังไงก็ต้องกินอ่ะให้เราเปลี่ยนเป็นอะไรที่มันเป็นครั้งคราวมีงานปาร์ตี้ใหญ่ๆเช่นงานแต่งงานงานรวมรุ่นนานๆเจอกันทีอะไรอย่างเงี้ยครับที่มันไม่ใช่ทุกสัปดาห์แบบนั้นมันก็จะเป็นอะไรที่ work กว่านะครับไม่ใช่แบบวางแผนจะกินทุก week แล้วข้อสุดท้ายนะครับข้อ7นะครับ be mindful ครับก็คือมีสติในการกินนะครับสมมุติว่าเราจำเป็นต้องกินจริงๆแล้วเนี่ยก็กินไปเถอะครับกินแบบ happy นะไหนๆจะกินทั้งทีเราก็ไม่ต้องมานั่งเครียดนะอยากกินก็กินไปเพียงแต่เขาบอกว่าให้มีสติในการกินกินเสร็จเนี่ยก็ให้รู้นิดนึงว่าเฮ้ยหมดแก้วเนี่ยถามตัวเองก่อนว่าพอแล้วดีไหมหรือจะกินต่ออีกแก้วนึงอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้คือตามทฤษฎีเขานะแต่ผมแชร์ประสบการณ์ตัวเองในฐานะคนกินเหมือนกันเนี่ยนะครับมันค่อนข้างทำได้ยากนะเวลาคุณไปกินแล้วเนี่ยมันไหลมันไม่มานั่งคิดหรอกว่าแบบเฮ้ยจะต่ออีกแก้วไหมคือส่วนใหญ่มันจะไหลอยู่แล้วนะครับนี่เทคนิคที่ผมทำนะครับผมมีอยู่2อันอันแรกนะครับก็คือเราอย่ากิน รัวๆทีเดียวเยอะๆเหมือนแต่ก่อนเปลี่ยนใหม่ก็คือกินทีละอึกกินแบบเขาเรียกว่าดื่มด่ำ <laughs> ดื่มด่ำรสชาติกินเข้าไปอึกหนึ่งแล้วก็แบบดื่มด่ำอ่ะเทคนิคที่2คือการเอาน้ำเปล่ามาตั้งไว้ด้วยคือกินสมมุติกินผมกินเบียร์ใช่ไหมครับกินเบียร์หมดแก้วนึงเนี่ยแต่ก่อนก็คือเติมเติมเติมรัวๆเลยตอนนี้ผมก็จะเริ่มสลับแบบมีขั้นหมดแก้วนึงเสร็จปุ๊บกินน้ำเปล่าผสมอาจจะอึก2อึกหรืออาจจะสักแก้วนึงเนี่ยมันเป็นการชะลอให้เรากินแอลกอฮอล์ได้น้อยลงซึ่งโดยรวมแล้วมันจะลดปริมาณที่เรากินลงไปได้เยอะเลยและมันช่วยให้เราได้น้ำระหว่างกินด้วยผิวเราก็จะไม่แห้งด้วยนะครับใครลองทำแล้วได้ประโยชน์ยังไงหรือใครมีเทคนิคมีทริคอะไรก็คอมเมนต์แชร์ไว้ให้เพื่อนๆดูด้วยกันได้นะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งถัดไปนะครับขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบายครับ